สบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อจ้า มื้อนี้น้องต้อยสิ อันนี้ไก่น้องต้อยต้มแล้วเด้อพี่น้อง ไก่ เอื้อยน้องต้อยสิเฮ็ดข้าวมันไก่เด้อพี่น้อง อันนี้ไก่เฮาก็ต้มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว น้องต้อยก็สิมาจีกเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็น้ำจิ้มมันเด้อ เฮาใส่กันหยังก็อันนี้ ใส่ขิง น้ำกระเทียมดอง แล้วก็ใส่ฮากผักชีหรือว่าฮากหอมป้อมเด้อพี่น้องเด้อ เฮาก็ปั้นเป็นที่เรียบร้อยเด้อ น้ำแจ่วมันเด้อนี่ ใส่หมากเผ็ดแดงเด้อ แซ่บๆ แจ่วมันก็หอม หอมขิง หอมหัวผักบั่ว หัวหอมอันนั้นเนาะ ผักชี ฮากผักชี อันนี้ก็สิเป็นหุงข้าวใส่น้ำมันไก่เด้อพี่น้อง ใส่น้ำมันไก่ แล้วก็สิเป็นน้ำต้มไก่ น้ำซุป แล้วก็ผักเทียมเจียว เฮาใส่อยู่ในนี้พี่น้อง เฮาหุงข้าวแล้วมันก็สิแซ่บเนาะ เพราะว่าน้องต้อยก็บ่ฮู้เฮ็ด เพราะว่าเอื้อยเป็นผู้เฮ็ดเด้อ <laughs> แต่ว่าหางเครื่องให้เพิ่น แต่ว่าเฮ็ดข้าวมันไก่เนาะ หุงข้าวใส่น้ำมันไก่ แล้วก็มีกระเทียมเจียว เกียมเอาเด้อกระเทียม เพราะว่าเฮาเจียวสดๆ มันจะหอมพี่น้องเอ้ย หอมแล้วได้ตอนนี้ค่ะ หอม หอม หอมมันไก่ อันนี้ก็สิเป็นหนังไก่ที่น้องต้อยเฮาลืบออกแล้วเฮาทอดเนาะพี่น้อง อันนี้ก็น้องต้อยทอด น้องต้อยทอดเรียบร้อยแล้วเด้อนี่ เป็นเขียบเนาะ <laughs> หนังมันทอดเอาแล้ว น้ำมันมันค่ะ เฮาสิทอดเอาหนังมัน น้ำมันมันเนาะ น้ำมันไก่หั้นนะพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็สิมาจีกไก่เนาะ ให้มันเป็นชิ้นเป็นชิ้นเนาะ อันนี้ก็หุงสุกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวมันไก่ สีสันก็เป็นตาแซ่บขนาดเลยพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาแซ่บกันเด้อจ้า น้ำจิ้มก็แล้วแล้วเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็สิเป็นไก่เนาะ ซี้นไก่หรือว่าเอิกไก่ เฮาจีกเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็สิเป็นไข่ เป็นตับมัน แล้วก็สิเลือดเด้อ ต้มเลือดเด้อพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นน้ำซุป น้ำต้มเด้อ น้ำต้มไก่ น้ำแจ่วมันนะแซ่บๆ พี่น้องเอ้ย เอื้อยน้องต้อยเฮ็ด อันนี้ก็สิเป็นหนังไก่ที่น้องต้อยทอดเอานะพี่น้อง มาเด้อ แซ่บๆ นำกันเด้อ ทุกคนเด้อจ้า
จักได้จักค่ำแล้วมื้อนี้
สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนนะจ้า กินข้าวเช้านะจ้า
กินข้าวมันไก่เด้อ มื้อนี้เฮ็ดข้าวมันไก่มากิน
เด้อ แซ่บๆ เด้อ
อันนี้ก็สิเป็นน้ำจิ้มมันเนาะ น้ำแจ่วมัน ราดหน้า เท่าเรียวบ่
เอาใส่ข้างมัน
จานใหญ่กิน
กินให้อิ่ม
โอ้ย โควิดก็อยู่ข้างหลังพี่น้องเอ้ย ได้ล้อแล้วขี่ล้อแล้วก็แม่เพิ่นกินข้าวก็สบายได้หนึ่ง
แซ่บบ่ ป้า แซ่บบ่ กินข้าวไก่
แซ่บ
คุณนายแม่เฮ็ดกินเด้อ ลูกสาวบ่เคยกินพี่น้องข้าวมันไก่
แซ่บ
ลูกสาวบ่เคยกิน ให้ลูกสาวกิน
ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงเพื่อจะเฮ็ดได้พี่น้อง
มันคืออยู่ไทยเนาะ เฮาเขาเจ้าเฮ็ดขายเด้ แต่อยู่บ้าน
เลือดเฮาก็ซื้อมาต้มเอา ไก่เฮาก็ซื้อมาต้ม แจ่วเฮาก็เฮ็ดเอง เฮ็ดเองหมดเลยว่าซั่นนะ ซื้อเครื่องมาเฮ็ดเองหมด บ่ได้ซื้อ
เฮาเรียกเคยกินบ่ ข้าวมันไก่นี่นะ ข้าวมันไก่
บ่เคย
เฮา
เฮ็ด มีแต่กินปิ้ง ปิ้งละ
เบิ่งหลานเจ้าเว้ย
ปิ้งบ่โตละ เฮ็ดให้กิน ก็ครับ
มันจะปิ้ง เอาอยู่ในต้ม
เรื่องว่าซัว ต้มว่าซัว ซัวไก่
แซ่บเนาะ ข้าวมันไก่ เอาไปเดี๋ยวตอนนั้นหนึ่ง
อยู่ไทยนะ ซื้อกินตลอด
อยู่ลาวบ่ค่อยเห็น บ่มีข้าวมันไก่
ไม่ไปเฮ็ด
ถ้ามีก็อยู่ตัวเมือง เขตบ้านนอกก็มี
เมืองแขก
เมืองท่าแขกหรือว่าเวียงจันทน์มี แต่บ้านน้องต้อยมันบ่มีเด้อ ข้าวมันไก่อะ
อยากเฮ็ดกินเนาะ
อยากเฮ็ดเอง
โตอยู่บ้านใดสนาม
บ้านเนี่ย
บัวโต
อยู่มหาไซ
บ่
ทำอ้อยอยู่มหาไซ
มันไม่เท่าอันเพิ่นมาเล่นนำแม่ แต่เพิ่นเข้ากล้องนำ
เข้ากล้องนำ
เขามาเล่นนำแม่ มาเล่นนำแม่น้องต้อย แต่เพิ่นไม่เข้ากล้อง ไม่เข้ากล้อง แซ่บพี่น้อง ต้องชื่อเลย ข้าวมันไก่ ซอยกันเฮ็ดสองเนาะ
เจ็บแล้วนะ เจ็บแซ่บเลยนะ
กินข้าวหลายอีก อาหารแซ่บ
มื้อแลงก่อนจะมาเบิ่งเด้อ เราเอามาให้ ยืมเอาเงินในมอนค่ะ
เราต้องเบิ่ง
แซ่บ มาเด้อ FC ทางไกลทางไกลเด้อจ้า มากินข้าวเช้านำ โอ้ กินข้าวเที่ยง บ่แม่นข้าวเช้าเด้อ
ข้าวเที่ยงไง ไป
มากินข้าวเที่ยงนำกันเด้อจ้า
ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่แซ่บเนาะ น้ำแจ่วมันแซ่บ หอม
หอมขิง
หอมขิง หอมอันฮากผักหอมป้อม ผักหยังก็หอม ผักชี ผักชีลาวอ่ะ
ผักชี
ฮากผักชีลาวอ่ะ
ต้นหอมผักชี
ต้นหอม เอาฮากมันปั่นใส่กับแจ่วจะหอม
อ๋อ
เฮ็ดเจเว่อยู่บัดนี้เฮ้อ เกินมาแล้วแท้
ข้าวเลยแม่มา
ข้าวลึกเด้อ กินข้าวนำสาวเด้อ
แม่เบิ่งเฮ็ดหยังกันเด้บ่
อยากหยังบ่วะ
เบิ่ง
เนี่ยป้าเนี่ย
มื้อแลงจับเอาไปให้ข้อยเบิ่งเด้อ
ตับ กินได้ไหม ตับไก่กินไหม
ตับไก่
กินให้แม่กิน
มันขมนะ มีแต่
มีน้ำแซ่บเลยแซ่บนะ แซ่บพี่น้อง ข้าวมันไก่ มื้อนี้วันแม่เด้อมื้อนี้ น้องต้อยก็สิให้พรแม่
ให้พร
ให้แม่เฒ่ากะ
มื้อนี้วันแม่ อยู่ดีมีแฮง ให้แม่เฒ่าอยู่ดีมีแฮง มื้อนี้
ความเจ็บอย่าไข้ ความนั้นอย่ามี
เด้อ
อายุเป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรเป็นลูก
ลูกหลานนำอยู่ดีมีแฮง มั่นยืน มั่นยืน 100 ปี 1000 ปี อยู่นำลูกหลาน
อายุลูกหลานจน 100 ปี
100 ปี 1000 ปีพุ้นแหละ อยู่นำลูกนำหลานเนาะ
ต้อยก็บ่มีหยังดอก แม่กะ อยู่นำแม่เนาะ กะมีแต่คำอวยพรแหละให้แม่กะ
มื้อนี้วันแม่
วันแม่กะ
เกดเด้ อวยพรแม่ได้บาดนี้ เกดอวยพรแม่แล้วบาดนี้ แม่อวยพรแม่เฒ่า
อวยพรแม่เฒ่าแม่ลูก อวยพรแม่เฒ่าเป็นอยู่บ่ ฮะ ให้แม่เฒ่าอย่าเจ็บ อย่าเจ็บ อย่าเจ็บ อย่าไข้ จังซี่
ให้แม่เฒ่าอยู่ดีมีแฮง
แม่เฒ่าอยู่ดีมีแฮง ให้อยู่นำลูกฟ้าดนๆ จังซี่ เว้าบ่เป็น
บ่เป็นเนาะ
เว้าบ่เป็นแล้วก็แล้ว
มันเขินอายนางเกด
อาย อายก็เว้าอยู่
นี่ก็ม่วนอันนี้ค่ะ
มันก็อยู่หลังของโควิดจ้ะ เพิ่นได้ล้อแล้วเพิ่นก็ได้ขี่เลยพี่น้อง นั่น
เออ ว่าอยากกิน ให้หมูยอพี่น้อง
ตีนเพิ่นกะถึงอยู่หน่อยนึง ทูดไปทูดมา อันนี้ เขาย้องเพิ่นก็ให้แล้วบัดนี้ ขึ้นดนแล้วเด้ฉัน
เมื่อยแล้ว เมื่อยแล้ว อยู่ในแม่มา
เอาลูกจ้ะ
อยู่ในแม่มา อยู่ในแม่มา หวาย หวาย
แซ่บบ่เบ๊ะ
หวาย อันนี้มันก็กินข้าว อ้าว บ่ได้ข้าวกัน
กินข้าวเอ้ย
มันเฮ็ดกัน อยากกินเลยเกะ
คือน้ำดำ น้ำต้มมันก็แซ่บ
เงียบ มันเงียบ
แซ่บๆ เด้อจ้า เอ้ย เอามันอยู่นี่ อะเอ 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 เฮ็ดบ่ คือน้ำตาไหล น้ำตาซึมบ่ เออ เฮ็ด เออ ที่ให้นะ คลิปนี้น้องต้อยก็ลาไปก่อนนะจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามน้องต้อยคำม่วนนะจ้า น้องต้อยกะขอบคุณ FC ทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนต์นะจ้า แล้วกะอวยพรให้มื้อนี้วันแม่เด้อ ให้ FC ทุกคน
ให้สุขภาพ
สุขภาพเข้มแข็ง ให้ร่ำให้รวย ความเจ็บอย่าไข้
วันนี้เด้อ
ให้อยู่ดีมีแฮง ให้เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกเด้อ ให้ลูกหลานเด้อ แล้วกะ <laughs> ต้อยก็ขอบคุณนะจ้า ติดตามน้องต้อย
จ้า ติดตาม
บายดี บาย